สวัสดีครับท่านผู้ชมเกม Dynasty Hero นะฮะ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดูศึก pvp มันๆประจำวันหรือว่าประลองยอดฝีมือที่เกมนี้เขาเรียกกันนะฮะ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะฮะผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมนะฮะ ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเคครับไปเลย โอเคนะครับเราเข้ามาอยู่ในหน้าประลองยอดฝีมือแล้วนะครับ เรามาดูกันที่คู่แรกเลยนะครับ เนี่ยพลังลบดีดขึ้นมาเยอะมากเมื่อวานนี้หลักหนึ่งล้านวันนี้สี่ล้านนะครับขึ้นไวจริงนะเกมนี้ ทีมซ้ายนะครับสี่ล้านเจ็ด มีจิวยี่เสียวเกี้ยวเตียวครับเตียวเลี้ยวแล้วก็ซุนเซ็กนะฮะ ส่วนทีมขวาหนึ่งล้านสองนะฮะ มีอีเกียเตียวหุยนะครับกวนอูแล้วก็ม้าเจ๊กนะฮะ ตัวไหนที่ผมไม่รู้จักชื่อผมขออนุญาตข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ โอเคเราไปดูกันเลยนะฮะ เป็นเตียนอุยนะครับ ตัวที่ผมไม่รู้จักทีมขวามือก็คือเตียนอุยนะฮะ มีแค่ตัวเดียว โอ้ damage ห้าแสนนะครับ สุดยอดจริงฮะ แล้วติดติดเผาไหม้กี่ตัวแล้วนั่นน่ะ ที่ผมเห็นตอนนี้น่าจะประมาณสองตัวนะครับ โอ้ยแปดแสนเลยเหรอ มันมันไม่ได้แรงหรอกนะฮะ มันแรงก็จริงนะครับแต่ว่าทีมขวามือเนี่ยมีค่า stack ตัวละครที่น้อยกว่าทีมซ้ายอยู่นะฮะ มันก็เลยดูเหมือนว่า skill มันแรงนะครับ ถ้าลองแบบพลังลบเท่ากันนะทีมซ้ายสี่ล้านใช่ไหมทีมขวาสี่ล้านนะฮะ ถ้าถ้าพลังลบเท่ากันนะก็คือค่า stack ตัวละครมันจะไล่ๆกันเลยนะครับมันจะใกล้เคียงกัน ซึ่ง skill มันจะแตะ แตะไม่ถึงแปดแสนเลยเมื่อกี้ skill แปดแสนเลยนะครับความเสียหายนะ ถ้าเกิดพลังลบเท่ากันทั้งสองทีมนะครับผมว่าจะอยู่ประมาณ ครึ่งหนึ่งอะประมาณสี่แสนนะครับ ประมาณนั้นนะ ก็โอเคนะครับคู่แรกก็เป็นทีมซ้ายชนะไปนะฮะ โอเคนะครับเราไปดูกันต่อที่คู่ที่สองกันเลยนะครับ คู่ที่สองนะฮะทีมซ้ายสองล้านนะครับ เสี่ยวเกี้ยวเตียวเลี้ยวเตียวคับจิวยี่นะฮะส่วนทีมขวานะครับหนึ่งล้านห้า เตียวเลี้ยวเตียวคับเสี่ยวเกี้ยวนะครับโอเคเราไปดูกันเลยนะครับ ผมว่าทีมซ้ายได้เปรียบ damage อยู่นะ แต่ทีมขวาได้เปิดก่อนนะครับ สองแสนเบาๆไปนะฮะ เอาละครับทีมซ้ายมาแล้วฮะ หกหมื่นนะครับ ติดเผาไหม้ไปสองตัวนะครับ แล้วทำไม skill มันเบาๆฮะ พลังลบระดับสองล้านเนี่ย skill มันต้องแรงกว่านี้นะ คือเขาอาจจะอัดของยังไม่เต็มก็ได้นะฮะ อาจจะแบบได้ของสีส้มมาได้ของสีแดงมา ยังไม่มีเงินอัพ <laughs> อะไรก็ว่าไปนะฮะ อาจจะเป็นแบบนั้นนะครับ อาจจะเป็นแบบนั้น ได้ของมาแล้วแต่ยังอัพไม่สุดนะฮะ damage มันก็เลยไม่สุดนะครับ ตอนนี้ทีมขวามือเหลืออยู่แค่สามตัวนะครับ ทีมซ้ายก็เหมือนกันนะฮะ เหลือสามตัวเหมือนกันนะครับ แต่ทีมซ้ายยังคงได้เปรียบเรื่อง damage นะฮะ ทีมซ้ายมีพลังลบมากกว่านะครับ มาแล้วครับ skill ประสานครับ งัดไปสามแสนเบาๆฮะ จิวยี่ skill เดียวไปนะฮะ ไม่ใช่ skill เดียวสิ เอาแล้วครับ ตอนนี้ทีมซ้ายเหลือเตียวเลี้ยวแค่ตัวเดียวแล้วนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะ ลุ้นนะครับ ลุ้น <laughs> เรียบร้อยครับ ก็เป็นชัยชนะของทีมซ้ายมือ เรียกได้ว่าหวุดหวิดกันเลยทีเดียวนะฮะ เตียวเลี้ยวเนี่ย เหลือเลือดอยู่ประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ โอเคนะฮะ เราไปดูกันต่อที่คู่ต่อไปกันเลยนะครับ เป็นคู่ที่สามแล้วนะฮะ ทีมซ้าย สองล้านห้านะครับ มีเอ่อ จูกัดเหลียงหรือเปล่า น่าจะใช่นะ จูกัดเหลียง อุยซี เล่าปี่ บางทอง กวนอูนะฮะ ทีมขวา สองล้านสามนะฮะ มี เสี่ยวเกี้ยว เตียวครับ เตียวเลี้ยวนะฮะ โอเคไปดูกันครับ ถ้าตัวไหนที่ผมไม่รู้จักผมจะขออนุญาตข้ามไปก่อนนะฮะ อ๋อ เป็นโจผีกับเอียนสีนะฮะ ที่ผมไม่รู้จักนะฮะ ทีมขวาเปิด skill ก่อนเลยนะครับ เปิด skill ก่อนได้เปรียบแน่นอนนะฮะ แต่ก็ไม่เสมอไปนะ เพราะว่าทีมซ้ายมี เล่าปี่ที่เป็นตัวฮิวเลือดอยู่นะฮะ เอาละครับ skill ประสาน เท่าไหร่ จักแสนห้าไป อุ้ยแสนแปดนะฮะ เกินคาดเลยนะครับ แรงใช้ได้เลยนะฮะ เป็น skill หกเป้าด้วยนะฮะ นี่ฮะ เล่าปี่ฮิวแต่ละทีนี่เลือดเกือบเต็มเลยนะ เอาละครับ skill เดียวอะ อืม เจ็บอยู่นะ แสนหนึ่งนะฮะ นี่ครับจูกัดเหลียงเป็นตัวแดง skill เมื่อกี้นะฮะ skill ของจูกัดเหลียงเมื่อกี้สามหมื่นเองมันถ้าจำไม่ผิดนะ คือมันเบามากนะฮะ มันต้องอาศัยปันมันต้องอาศัย skill ประสานเอานะครับ เกมนี้มันจะโดดเด่นทางด้าน skill ประสานนะครับ ตอนนี้ทีมขวายังคงเสียเปรียบอยู่ นะฮะ ด้วยตัวละครที่เหลือเพียงสามตัวนะฮะ เก็บเล่าปีไปได้ฮะเก็บ support ของทีมซ้ายไปแล้วนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปิก้าเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โฆษณาฟรีนะฮะ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมรับฟังคลิปของผมนะฮะ คนที่ดูจบหรือดูไม่จบก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูคลิปของผมนะฮะ เอาจัดไปอีกแสนหนึ่งไป แสนสองหมื่นนะฮะ แรงนะครับติดมึนงงไปหนึ่งตัวครับเป็นเตียวครับตัว damage ด้วย สวยเลยนะฮะ ยังไงทีมซ้ายก็ชนะแล้วแหละนะครับ เรียบร้อยนะครับเป็นชัยชนะของทีมซ้ายนะฮะ โอเคนะครับท่านผู้ชมเราไปดูกันต่อที่คู่ต่อไปเลยนะครับ คู่ต่อไปครับเป็นคู่ที่สี่นะฮะ ทีมซ้ายสองล้านสามนะฮะมีโจผีเสี่ยวเกี้ยวเตียวครับเตียวเลี้ยวเอียนสีนะครับ ส่วนทีมขวาล้านหก มีแฮหัวตุ้นโจหยิน เตียวครับเตียวเลี้ยวนะครับโอเคเราไปดูกันเลยนะฮะ ทีมซ้ายเนี่ยเหมือนจะได้เปรียบจำนวนนะฮะแล้วก็ได้เปิด skill ก่อนด้วยนะครับ จัดไปสองแสนไปอ่า เปิดก่อนได้เปรียบแน่นอนนะฮะได้ลดเลือดศัตรูก่อนนะครับ เปิดไปอีกแล้วเก็บเตียวเลี้ยวไปครับ เก็บตัว damage ของทีมขวาไปได้ฮะ คุ้มแน่นอนนะครับ คือรูปเกมเนี่ยเทมาทางทีมขวาเลยนะ ตอนนี้ทีมขวายังคงความได้เปรียบอยู่นะฮะ ทั้งเรื่องตัวละครที่มีจำนวนมากกว่าแล้วก็ damage นะฮะ เอาละครับโจผีกับเอียนสีฮะ แปดหมื่นนะฮะ เฉลี่ยตัวละสี่หมื่นนะครับอ้าวติดหลบหลีกนะฮะเสี่ยวเกี้ยว เสีย skill ฟรีนะครับติดหลบหลีกนะฮะ ตอนนี้ก็ตีกันปกติไปก่อนนะฮะ ยังออก skill ไม่ได้นะครับต้อง turn ต่อไปนะครับ เอามาแล้วครับ skill ประสานนะฮะ แต่ติดติดโล่อมตะนะครับโหเสียดายนะฮะ อ้าวเตียวครับไปตีผิดตัวนะครับ ถ้าเมื่อกี้เตียวครับโดดใส่แฮหัวตุ้นน่าจะมีลุ้นอยู่นะฮะ เพราะว่าเตียวครับนี่แรงใช้ได้เลยนะ เอานะครับตอนนี้ตัวละครเอกทีมขวาเนี่ยไม่มีโล่อมตะแล้วนะครับโล่หายไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงของทีมซ้ายที่ทำที่ต้องทำหน้าที่ อัด damage ใส่สองตัวที่เหลืออยู่นะครับ ชนะแน่นอนนะฮะแต่ทีมซ้ายเสียเสียวเกี้ยวไปแล้วนะฮะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ มาแล้วครับ skill ประสาน ห้าหมื่นนะฮะ มาอีกแล้วครับโอ้โหมารัวๆเลยนะสบายแล้วครับ เหลือแฮหัวตุ้นแค่ตัวเดียวแล้วนะครับ น่าจะทำอะไรไม่ได้แล้วแหละเรียบร้อยนะฮะ ในตานี้ก็ทีมซ้ายมือได้รับชัยชนะไปนะ โอเคเราไปต่ออีกสักหนึ่งเกมแล้วกันนะครับเป็นคู่ที่ห้านะฮะ ทีมซ้ายล้านหกนะฮะมีแฮหัวตุ้นโจหยินเตียวครับเตียวเลี้ยวนะฮะส่วนทีมขวาล้านสี่ มีกวนอู นะครับมาเจ๊กเตียนเตียวหุยเล่าปี่นะฮะ ทีมขวานี่มี support ด้วยนะ อ่ามีตัวหนึ่งที่ผมไม่รู้จักก็คือฮองตงนะฮะฮองตง ก็คือทีมขวามือตัวฮองตงผมไม่รู้จักนะฮะ เมื่อกี้ผมก็เลยไม่ได้เอ่ยชื่อนะฮะ อ่ะตอนนี้ทีมขวามือได้เปรียบจำนวนนะมีหกตัวนะครับทีมซ้ายเนี่ยจะเสียเปรียบจำนวน มีแค่ห้าตัวนะฮะ แต่ก็ มีตัวถึกๆถึงสองตัวเลยนะฮะทีมซ้ายนะครับมีแฮหัวตุ้นกับโจยินนะครับที่พอแบบ พอจะแทงได้อยู่นะฮะ ออกแนว fighter กึ่งแทงนะครับประมาณนั้นเลยนะ โอ้ยสองแสนนะฮะตัวละครเอกครับแสดงว่าอัดของให้ดีนะเนี่ย ตอนนี้เป็นทีมขวามือที่เป็นฝ่ายเสียเปรียบอยู่นะฮะทางด้านจำนวนนะครับ มีเยอะก็ไม่ใช่ว่าจะชนะมีน้อยก็ไม่ใช่ว่าจะแพ้นะฮะอ่า สกิลประสานนะครับฮองตงกับม้าเฉียวนะฮะ ผมอ่านว่าม้าเจ๊กตลอดเลยนะผมคิดว่ามันชื่อม้าเจ๊กนะครับ ติดมาจากเกม โอ เอ็ม จี นะฮะ มันชื่อม้าเฉียวนะครับ ตอนนี้ทีมขวาก็ เหลืออยู่สามตัวนะครับไม่ใช่เหลืออยู่สองแล้วนะฮะฮองตงไปแล้วนะครับ ทั้งๆที่ทีมซ้ายเนี่ยยังเหลือห้าตัวเท่าเดิมเลยนะ ทีมขวาทำอะไรไม่ได้เลยหรือนะฮะ ปล่อยคมดาบแล้วนะครับ เออ ยังไงทีมซ้ายก็คงจะชนะในตานี้แล้วแหละนะครับ ดูจากรูปเกมนะฮะแล้วก็ดูจากจำนวน นะครับ อ่ะเตียวครับปิดสกอร์นะฮะเรียบร้อยนะครับ มันอยู่ในการคำนวณหมดแล้วนะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับเกม Dynasty Hero ประลองยอดฝีมือหรือว่า pvp ประจำวัน ที่ผมมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูในวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะฮะที่รับชมรับฟังคลิปตั้งแต่ต้นจนจบที่ไม่ปิดคลิปไปก่อนนะฮะก็ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ ผมขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ บาย